สวัสดีครับผม Northsiri นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Night Drive คืนหลอนซ่อนทาง เป็นเกม horror นะเป็นเกม horror ฝีมือคนไทยนะครับ วันนี้เราจะมาล่าผีที่อยู่ในเกมนี้กันนะครับ ว่าเราจะเจอผีตัวไหนอะไรยังไงบ้าง ถ้าเพื่อนๆพร้อมมาแล้ว ฝากกด sub กดไลค์คอมเมนต์พูดคุยมาได้ แล้วไปดูเกมกันเลย let's go เปิดเพลงก่อนเลย เปิดเพลงก่อนเลยจังหวะเนี้ย หามุ้งเหมือนเดิมไหมฮะ
ค่ำคืนมืดมืดอากาศหนาวเหน็บ
อากาศหนาวเหน็บขับรถคนเดียวบนถนนเงียบเหงา
ขับรถคนเดียวบนถนนเงียบเหงา แสงไฟสลัว
แสงไฟสลัว
เงาดำปกคลุมใจสั่นหวาดผวา
ใจฉันหวาดผวา
มีอะไรแฝงแฝ
มีอะไรแฝงแฝงคืออะไรวะ
คืนนี้
คืนนี้จะกลัวนอนซ่อนทาง
ใจ
ใจข้างใน
แค่กลัว
ย้อนซ่อนทางเธอในมันจะ มีโอ้โห เฮ้ยเพลงโคตรมันเลยว่ะ ผมไม่บินใช่ไหมไม่ติดลิขสิทธิ์เนาะ นี่ไง อันนี้ศาลาเหมือนเดิม ศาลาก็เหมือนเดิมไม่มีอะไร อะไรเนี่ยวัดซับแหมนทุเรียน มวยไทย อันนี้ เสียงอะไรอ่ะ อ๋อช้าง โอ้ โอเคโอเคเดี๋ยวต้องจอดรอใช่ไหม อะไรวะ ช้างเหรอโอ้ มีช้างอันนี้คือปกติปะ หรือว่าแมปแรกมันคือปกติสุดเราต้องจำแมปแรก แต่ว่าธนุต้องเอาวะ โอ้เพลงโคตรมันอะ มีอะไรไหมไม่มีอะไรโอเค อะไรอะช้างช้างกูอยู่ไหนเจอแล้วพี่แต่มันเปิดไม่ได้เอ้ยแน่ชาย ยังไงนี่เรา อันนี้คืออะไรตัวอย่างเหรอคือขับปุ๊บขวิดเลยว่างั้น <laughs> ไม่ได้แดกพี่หรอกพี่ดอมโทโต้เดี๋ยวกูขอถอยไปตั้งหลักแป๊บ เดี๋ยวกูถอยตั้งหลักแป๊บเดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวกูจะอัดมาด้วยความเร็ว รอกูแป๊บ <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอกบอกเลย ซ้ายขวาด้วยทุกคนว่าเราออกขวาไหมมันโล่งๆดีเราอัดเลยเราเหยียบมา เหลือจังหวะนี้ฮะ และเหยียบมา แล้วเจอช้างก็ปุ๊บหักหลบหักหลบ โอ้ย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 เบาเบาเบาไอ้สองเบาโอ้ยช้างมันไล่ว่ะ แค่นี้อ่ะ เชื่อ อันนี้ถ้าอ๋ออันนี้คือสิ่งผิดปกติใช่ไหมเดี๋ยวนี่ อ๋อ ยามค่ำคืนดิดมิดเมือง
อากาศหนาว
อากาศหนาวเย็น
ขับรถคน
ขับรถคนเดียวบนถนนเงียบเหงา
แสงไฟสลัวเงาดำก็คุ้ม
นี่ไงโอ้โหตบไฟใส่ด้วย
หวาดกลัว
เกิด วันเป็นอะไรแฟ
มันมีอะไรแฝ งคืนนี้น่ากลัวหลอนซ่อนทา
ร้อนซ่อนทาง
เจอ
เกิด
อะไร
อะไร
น่ากลัว
เออ
หลอนซ่อนทางเจออะไรแปลกๆแค่ทักที่อยากเข้าหาสารเจ้าหัวมาลา
เออพี่ เอ้ยพี่ทำอะไรพี่ อร่อยไหมน่ะ เด็กช้างเหรอ พี่คนแถวนี้เขาเด็กช้างกันเหรอพี่ เออพี่สนใจกูหน่อยพี่ โอ้ไม่สนใจสงสัยอร่อยจัดซอยจุเลย อ่ะไปต่อ
รถ
โอเค
ขับผ่านถนนซ้ำซ้ำ
เออ ซ้ำซ้ำ
บรรยากาศวัง
เออ เว อะไรวะเฮ้ยมันตามว่ะ เฮ้ยมันตามว่ะทุกคนไม่แดกกูหรอกยากไอ้น้องพี่อดอมทอยโต้เฮ้ยเฮ้ยเบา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 เดี๋ยวตกทางตกข้างทางทำไงไอ้น้อง เอ้า เพลงมันบูได้นะเพลงมันบูได้นะโอ้ยเฮ้ยบอกเนี่ย อ๋อไม่มีละโอ้ เออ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  เออ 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 เฮ้ยตามมาเหรอเอ้ยโอ้โหเฮ้ยโอ้ยตูดโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยขาวๆตัวอะไรอ่ะเอ้ยเบาไอ้น้องอุ้ยเดินดันหน้ากูชนมันเด้มาเด้เฮ้ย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 ความไอ้เคียรถความเดี๋ยวโอ้ยกูยังอยู่กูยังอยู่กูยังอยู่ กูยังอยู่ มาดิมาดิตบใส่ ตบไฟใส่ด้วยมาดิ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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยรถเหินรถเหินรถเหินเบาเบาไอ้น้องเบาโอ้โหรถกูยกล้อด้วยโอ้ยเบาเบาบอกให้เบาเบา เบาหน่อยโอ้ยโอ้ย ไม่คณามือพี่หรอกโธ่ เพลงจบแค่นี้เหรอเนี่ยแหละสารมาลายขอบคุณครับแหม ไปต่อนะ โอเค ตี 3ว่ะ ยาม
ค่ำคืนมิดมื
เรือน
อากาศ
หลุมผา ช้าง
รถคนเดียวบนถนนเงียบเหงา
โอเค ช่วยกันจำนะทุกคนช่วยกันจำนะอะไรที่มันผิดปกติพิมพ์บอกผมหน่อยนะ
ฉันหวาดกลัวว่ามันมี
มีอะไร
แฝ
แฝง
งคืนนี้น่ากลัวหลอนซ่อนทา เจอ อะไรก็กลัว หลอนซ่อนทางเจออะไรแปลกๆ
เออโอ้โอ้โอ้ตีดิฟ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 โอ้ยตีดิฟตีดิฟ
เป็นรูเนื้อไหล
ผีบน อะไรอะผีบนภูเขา ภูเขาไหนครับ ไม่เห็นมีเลย ภูเขานี้เหรอ มีผี ตรงไหนครับ อ๋อผ่านมาแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงผมอยากเห็นนะ กลับรถได้ไหม อุ้ยกลับรถได้ด้วย <laughs> กลับย้อนกลับได้ด้วยเหรอ ปิดเพลงก่อนปิดเพลงก่อนมีผีบนภูเขาเจอยังเลยมีคนบอกกูเจอผีบนภูเขาเดี๋ยวแป๊บนึงไปดูก่อนเราต้องไปเห็นก่อน อันนี้คือขับย้อนผมลองขับย้อนมาดูนะผีบนภูเขา กลับรถได้วะทำไม โชว์ skill การขับขี่ นี่โชว์ skill การขับขี่เรา ระดับเทพเลยเราอะ ไหนครับ เล่นเป็นเพื่อนกลัวเหงา เพลงมันเล่นรอบเดียวอะเราไม่รีบเปิดเพลงนะเราไม่รีบเปิดเพลงดีกว่าเนาะ เออ หาอุ้งเหมือนเดิมนะระวังช้างโอเค ทางเลี้ยวเหมือนเดิม โอเคทุกอย่างเหมือนเดิมสักครึ่งทางไหมแต่เราค่อยเปิดเพลงเนาะ เราจะได้มีเพลงฟังจนจบตลอดทาง ยามพัดหลวยพัดมาอะไรนะ คัดหลวยพัดมา ยามใจ ใจบายเย็น ยาย ยายไปไหน ยาย ยายทำอะไรอยู่ อ่ะเดี๋ยวเปิดเพลง ยายไปเปล่า
ยามค่ำคืน
โอเคไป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 ดีกว่า อากาศหนาวเหน็บขับรถคนเดียวเงียบเหงา
แสงไฟสลัว
ไอ้เสียงวันเธอ แฟเสียงอะไรวะ เฮ้ยเชี่ยยายยายยาไอ้ยาย ไอ้ ไอ้ ไอ้ยายอย่าชนไอ้อย่าชนยายยายเบายายเบาได้เบา อ้าวแค่นี้เหรอ โอ้ โถ่เราก็นึกว่าจะโหดกว่านี้ เฮ้ยอะไรวะ เชี่ยยายอุ้ยไอ้โอ้ยนารุโตะโอ้ยยายยายเบายายยายเบาเบาเบายาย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 ชนเยอะยายชนเยอะยายเดี๋ยวมันจะล่วงมันจะตกอยู่แล้วยายยายเดี๋ยวมันตกยาย ยาย โอ้ยโอ้ยยายยาย ลงมาต่อยตัวตัวไหม ลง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 รถไงวะเดี๋ยวแม่งเอ้ย ตัวตัวแม่งเลย6 โมงเช้ากันแล้วเอ้ยไม่มี ว้าวไม่มีจริง โอ้โหเพลินเลยเปิดเพลงอีกสักรอบ ยาม
ยามค่ำคืน
คิดเวียน
อากาศหนาวเย็น
อากาศหนาวเย็น
ขับรถคนเดียวบนถนนเงียบเหงา
ขับรถคนเดียวที่ถนนเงียบเหงา
แสงไฟสลัว
แสงไฟสลัว
เงาดำตกคุ้มคุ้ม
แต่คุ้ม
ใจสั่นหวาดกลัวว่ามันมีอะไรแฝงคืนนี้น่ากลัวหลอนซ่อนทา
ใจสำแวง หลอนซ่อนทางเฮ้ยต้นไม้ต้นนั้นมีเหรอ
ง เจอะไรแต่กลัว
หลอนซ่อนจางเจออะไรเกิดเยอะ อุ้ยมันควบคุมยากกันนะเกมเนี้ยควบคุมรถเนี่ย
ปลอดภัยจากภัยร้ายให้เดินทางถึง
เอ๊ะเดี๋ยวเจอศาลานี้ก่อนเดี๋ยวแวะดูก่อนมีอะไรไหมรอบเนี้ย ต้องมีแล้ว6 โมงแล้ว6 โมงขนาดนี้ต้องมีอะไรให้กูแล้ว
ดังก้องกอง ไปในหูเห็นเงาดำลอยควางเหมือนวิญญาณ
ไม่มี
ใจ
ไฟก็ปกติ
เป็นรัวเนื้อไหลอาบแก้
ทุเรียนไม่มีอะไรเลยวะ
จะจอดรถหยุดพักก
คือผมสังเกตไม่ดีวะ
ผ่านถนนซ้ำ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 บรรยากาศวังเวง ใจสั่นหวาดกลัวมันมีอะไรติดตามเร่งความเร็วขับผ่านไปไวๆ
ไม่มีอะไรปะวะ เดิมๆ ไม่มีอะไร
ภาวนาให้ถึงบ้านโดยปลอดภั
ไม่มี เดี๋ยว
ยคืนนี้น่ากลัว
คุยกับผมตรงนี้ก่อนนะทุกคน คุยกับผมตรงนี้ก่อนเกมผมซื้อมา170 บาท170กว่าบาท ไม่เจออะไรเลยวะผมเจอยายสปีดกับผีซอยจุอะ แล้วผมยังไม่เจออะไรอีกเลย คืออะไรวะเนี่ย ไม่มีเนาะ ไม่มีก็ตรงไป อาจจะไม่มี อาจจะไม่มีแล้วก็ได้โอ้นั่นน่ะสิ เออ ไม่มี เดี๋ยว วาดอะไรวะ เมื่อกี้มันก็ไม่มีอะไรไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวเมื่อกี้ผมพลาดอะไรวะ โอ้โหเล่นใหม่ ศาลาแรกไฟดับ มีไฟดับด้วยเหรอ
ใจ เป็นรัวเหงื่อไหลอาบแก้ม กลัวจนแทบจะ จอดรถหยุดพักพักกาย
ฮัลโหลครับพี่แจ็คสวัสดีครับพี่แจ็ควันนี้ผมมีเรื่องมาเล่าพี่ พอดีว่าผมเจอแบบ ผมเจอคนนอนผิดท่าเว้ยพี่ อันนี้น่าจะเป็น ท่าตีลังกาจริงงอยพี่แจ็คผมบอกเลยว่าเรื่องนี้น่ากลัวมาก คือเรื่องนี้มันเกิดตอนผมขับรถเว้ยพี่จังหวะที่ผมขับรถเจอศาลาแรกมันไม่มีอะไรพี่ แต่พอมาศาลาสองเท่านั้นแหละ ถั่วได้ อ๋อ อ๋อถ้าไฟไม่ส่องมันจะน่ากลัวหน่อยอ่ะถ้าไฟไม่ส่องแล้วมันจะเอ๊ะน่ากลัวน่ากลัวอ้าน่ากลัวจังเลยแบบ คนเล่นใหม่อ่ะคนเล่นใหม่แบบกลัวผีอ่ะกลัวผีอ่ะเอ้ยเจอแต่พอส่องไฟเท่านั้นแหละ อะไรอะครับ โอเคเจอกันเจอกันนอนดีๆนอนงี้เลือดตกหัวตายไป เออ อันนี้แปลว่าเราเจอใช่ไหมเราเจอเราก็ต้องเลี้ยวซ้ายเอ๊ะเออถูกแล้วเลี้ยวซ้าย ต้นปาล์มสองอัน แล้วก็มีพี่ตัวเดี๋ยวมึงไม่คุ้นนะอันนี้มึงไม่คุ้น อันนี้คือมึงมายังไง เดี๋ยวมึงไม่คุ้นนี่มึงใครเนี่ย ไอ้จอนหรือเปล่าไอ้จอนลูดตะโป้งหลานยายจิตอะจำได้ตัวสูงขนาดนี้แหละ หนีพี่ให้ไว เฟดน่าจะดีรถอะไรอะจะตีอ๋อจะตีรถเหรอ ใช่เหรอตีรถเหรอโอเคเดี๋ยวเหยียบมันเร็วสุดได้แค่แน่น้อง เออไปนะเจอกัน เอ๊ะหลานยายจิตลูดตะโป้งเดี๋ยวไม่มาแล้วมั้งเฮ้ย ไอ้ปื๊ด ไอ้ปื๊ดหลานยายจิตลูกตะโป้งมันเดินอะไรแถวนี้วะ เออ เร็วๆกลับบ้านพ่อตามแล้ว อะไรนะ ระวังทางมีหลายตัวใช่เหรอ โอเคโอเคได้น้องพี่จัดไป พี่เปิดเพลงด้วยโอ้ไปทุกคน อันนี้คือจบแล้วเหรอเพลงอ่ะ อันนี้ผมว่าเขาก็กลัว player เหงาแหละขับเปล่าๆเปรียวๆก็อยากหาให้อะไรฟังจริง เฮ้ย เบรกเบรกเบรก อีทำอะไรอ่ะถอยถอยก่อนถอยก่อน อ๋อ จังหวะซื้อน้ำปลาให้แม่ไอ้ท่าคว้าขวดน้ำปลาแน่นอน ไง เออแล้วกูกด W แล้วทำไมมันไม่ไปให้กูวะ เฮ้ยเดี๋ยวกูต้องรอจังหวะปะ ผมไป player เกมโซตบไปตบไปตบตบไปแล้วครับแล้วไปด้วยความรวดเร็วครับเร็วเร็วกว่านี้ไปก่อนนะเจอกันเจอกันเออเฮ้ยเออเออเออ เถอะ เปิดเพลงด้วยเพลงมันจบแล้วดิรอบเนี้ย อย่าปิดมันน่ากลัวใช่เหรอ เอา ไอ้ปื๊ดทำอะไรแถวนี้เนี่ย แม่ใช้ไปซื้อน้ำปลาทำอะไรแถวนี้เนี่ยเดี๋ยวแล้วกูต้องทำไงอะทำอะไรไม่ได้กูต้องขับชนเหรอ ขับชนอ้าโอ้ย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 ติดโอ้ยโอ้โอ้ อ๋อตกใจหมดอ๋อ ไอ้ปื๊ดไปซื้อน้ำปลาให้แม่ดิ แบบแม่เขาก็ฝากซื้อน้ำปลามาเดินผิดเลนนะ ตอนแรกเดินไปอีกทางนึงนี้กลับบ้านแล้วกลับถูกทางแล้ว
เจอ อะไรแปลกกลัว หลอนซ่อนทางเจออะไรแปลกๆ
กูเจอแล้วที่กูแพ้ มึงแน่ๆ
คุ้มครองปลอดภัยจากภัยร้ายให้
เจอแล้ว
เจอ อะไร
ฮันแน่ เกือบแล้วเกือบแล้วนี่ต้องแวะมาดูศาลาแรกก่อนคือไปทำอะไร เอ้เปิด ไปซื้อน้ำปลาให้แม่รอบที่แล้วเป็นไงบ้างอะฮะเปิดคุยกับกูหน่อยสิไปซื้อน้ำปลารอบที่แล้วเป็นไง ฮะ สบายดีนะโอเคลงมาเดี๋ยวขาแข้งหัก ไปขึ้นไปทำอะไรบนนั้น เป็นไรพี่ปวดหัว เป็นไรพี่ พี่ปวดหัวหรือเปล่า พี่เป็นไรผีอกหักใช่เหรอโอ้ว่าแล้วเราเข้าใจเรื่องเนี้ยเราผ่านมาก่อนคนเราทุกคนมันต้องเคยอกหักไอ้เสื้อแดงไอ้น้องฟังพี่ชีวิตคนเรามันต้องเดินต่อไปแค่อกหักนี่เรื่องจิ๊บจิ๊บเรายังไม่ตายเอ้ยตายแล้วนี่หว่าเรายังไม่ตุยเราหาใหม่ได้น่าจะผีแมนอยู่อุ้ยโหน้องพูดอย่างนี้เจ็บช้ำมาถึงพี่เลยเราทุกคนตะโกนเชียร์พร้อมกันว่าเปลี่ยนเทนฮาร์ดครับเปลี่ยนเทนฮาร์ดไม่เอาเทนฮาร์ดเอาแม่งออกไปเต้นไหมเต้นไหม
ภาวนาให้ถึงบ้านโดยปลอด
มาเต้นกันดีกว่ามาเต้นกันดีกว่าผีเสื้อแดงมา
เป็นเจ้าความอะไร
ไปดีกว่า ไม่มันเลยเขาไม่ลุกขึ้นมาเต้นกับเราอะ ใบไม้พัดโชยขออีกสักรอบยามลมโชยบิดเบือน
ยามค่ำคืนมิดมืด
อ๋อ คำคืนเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนขออนุญาตถอยครับขออนุญาตถอยเดี๋ยวเมื่อกี้ผมว่าผมตาไวพอหนึ่งตาไวระดับหนึ่งเลยแหละเมื่อกี้ผม ว่าผมก็ตาไวระดับหนึ่งนะปกติมึงระวังช้างไม่ใช่เหรอเดี๋ยวมาไงครับระวังยีราฟยีราฟบ้านไหนครับเนี่ยมายังไงครับเนี่ยยีราฟเช็คในรถก่อน ไหนในรถไม่มีอะไร โอ้ ผมบอกแล้วว่าไม่คลาดสายตาผมบอกเลย รอบนี้ไม่มีพลาด เจอยีราฟเฉย <laughs> ไปไปไปทุกคนรีบเลยรีบเลยอันนี้ก็ไม่มีอะไรละมันก็ secret แค่นี้ใช่ไหม มันราวหนึ่งมันก็จะเจอมันเจอสิ่งแปลกๆแค่รอบเดียวใช่ไหม ในรถมีผีนั่งด้วยค่ะพี่ใช่เหรอเอาวะเราไปหาฉากนั้นกันดีกว่าทุกคน วันเวง
ใจสั่นหวาดกลัว มันมีอะไรติดตามเร่งความเร็วขับผ่านไปไวๆ
ไป let's go ออกขวาให้เร็วเอ้ยออกซ้ายให้เร็วเลย
ภาวนาให้ถึงบ้านเกิดปลอดภัย เสียงวีดังก้องกอง ไปในหูเห็นเงาดำๆลอยความมนวิญญาณ
เฮ้ย
ใจ
เฮ้ยพี่
เป็นรูเงา
ปิดเพลงก่อน เฮ้ยพี่ทำอะไรอะพี่ พี่ยืดหัวได้ด้วยเหรอ เฮ้ย อันแน่ ขออีกรอบนะอยากเห็นนะ ไม่เป็นไรไปดีกว่า ไป วันเวง let's go ทุกคน What's up man อันนี้เดี๋ยวเราก็ออกซ้าย โอเค
ภาวนาให้ถึงบ้านเกิดปลอด
ใช่ใช่ไหม
ไม่มีน่ากลัว
ใช่ใช่ไหม
เจ้าความอะไรที่ช่วย
ชัดเลย
ให้เดินทางโดย
ไปไหนครับคุณลูกค้า สวัสดีครับคุณมานั่งกับกูตอนไหนเนี่ยฮะ เดี๋ยวคุยกับกูก่อน คุยกับกูก่อน มานั่งตอนไหน ทำไมเราอยากไปไหนเราอยากไปไหนไหนพูดสิ ไม่พูดไม่จาศาลาหน้าไหมเดี๋ยวพาไปส่งศาลาหน้าแล้วกันโอเคตามนี้ไปเจอกัน เดี๋ยวพาไปนะเดี๋ยวพาไปโอเค เปิดเพลงต่อครับภาวนา เหงาเลยทีเนี้ย วิ ทาปากแดงด้วย อันแน่ ตาขาวทำไมข้างในดำทำไมข้างในตาลึกมันขาววะ หูยฟันขาวจั๊วเลยนี่ใช้แปรงสีฟันยี่ห้ออะไรฮะเนี่ยปากแดงเชียวอมชมพูด้วย อันแน่ อันแน่ เดี๋ยวลองปิดดิเฮ้ยเปิดดิอันแน่อุ้ยเดี๋ยวสาราหน้าสาราหน้าเดี๋ยวพาไปลง ใส่คอนแทคเลนส์ <laughs> โอเคไป let's go ทุกคน พูดอะไรข้างหู ไหนพูดช้าๆชัดๆช้าๆชัดๆสิ พูดอะไร เอาเนี่ย โอ้โหพี่ อ่ะ เอางี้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  รู้แหละว่าชอบกันนะแต่ไม่ต้องอย่าเพิ่งเอาหน้ามาใกล้กันขนาดนี้ก็ได้รู้ว่ารักกัน เฮ้ย เออโอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันโอเค อ่ะ ก็ระแวงมึงเนี่ยกูก็ต้องมองกระจกหลังตลอดเวลา กูก็ไม่รู้ว่ามึงจะยังไง อะไร โอ้ย รู้แหละมีอารมณ์อะไรตอนนี้อ่ะ ผีอยากจุ๊บนั่นน่ะสิ โอ้ย เออ เอางี้เอางี้เอางี้โอเคโอเค กู โอ้ยมันบังแล้วกูขับยังไงอ่ะ <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมแบบจินตนาการสำคัญกว่าความรู้อ่ะได้เนี่ยเอามาจ้องหน้าไปด้วยเนี่ยมา อ่ะจุ๊บไหม โอ้ย โอเคข้างหน้าดีดีดีเราสังเกตจากป้ายครับทุกคน ป้าย โอ้ย ออกซ้ายยังวะออกซ้ายเนาะ เฮ้ยถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วโอเค เราเอาจริงๆนะคือทำเงี้ยเราก็หวั่นไหวอ่ะนายเธอเอาหน้ามาใกล้เราขนาดนี้เราก็แบบ แหมใช้ยาสีฟันยี่ห้ออะไรฟันขาวจั๊วะเลยชอบจริงๆเลย แหมใส่คอนแทคเลนส์ซะด้วย เดี๋ยวเราค่อยเจอกันราวหน้าแล้วกันนะ แล้วก็บังมันมองอะไรไม่เห็น อ่ะเนี่ยเอาไปกันยาวๆอ่ะ แม่ไปกันยาวๆเลยทีเนี้ย ตี 5ครับทุกคน มีอะไรน่ากลัวกว่านี้มีอะไรน่ากลัวกว่านี้ไหมอันนี้ผมยังให้คะแนนความน่ากลัวอยู่ที่แบบ เต็ม10ผมให้ประมาณ 0.24 อะ เมื่อกี้ผมถือว่าน่ากลัวระดับหนึ่งนะ โอเค อุ้งผางครับเหมือนเดิมเปิดเพลงครับยามเมื่อคุณบิดเบือน ยามเมื่อลมบิดเบือนกูหายไปไหนละ ทีนี้เรากูฟังบทสวดยาวเลยนะ
เสียง
ทุกอย่างปกติ
วีดดังก้องกอง ไปในหูเห็นเงาดำๆลอยความมนวิญญาณ
โอเคไม่มีอะไร ผิดแปลก
ใจ
เฮ้ย
เต้น
เฮ้ย
ไหลอ้อมแก้ม
เดี๋ยวล่วง
กลัวจนแทบจะจอดรถหยุดพักข้างทา
เฮ้ยพี่ ผมขับผิดเลนพี่ขับถูกเลนพี่ชนผมได้ไงอ่ะ
งขับผ่านถนนซ้ำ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 บรรยากาศวังเวง ใจสั่นหวาดกลัวมันมีอะไรติดตามเร่งความเร็วขับผ่านไป
เจอรถงี้ถือว่าแปลกใช่ไหม ออกซ้ายเลย โอเค ชนแรงมาก อะไรอ่ะ ไหนตามกลับ โอ้โห 7 โมง เรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวจบวันนี้ปุ๊บแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตไปวาโลละ โอเค ไหนตามกลับเดี๋ยวดีเอิญพี่เล่นเกมอยู่ ใจร้อนจริงใช่ ทำไมของพี่มันปกติจังปกติใช่ไหมอันนี้คือหรือว่าพี่เป็นคนไม่กลัวผีด้วยวะมันก็เลยแบบว่าพวกเกมผีมันเอาพี่ไม่อยู่จริงนะ หลายเกมอะ คนอื่นเล่นมีแต่อะไรก็ไม่รู้เออดูดิเกมลำเอียงมากเลยอะคือของผมนี่คือแบบว่าไม่น่ากลัวเลยใช่ปะแบบปกติสุดๆเลยใช่ปะ โอ้ขับรถชิวจัดอะอ้าวเฮีย เฮ้ย เหี้ยแค่เพลงใหม่ว่ะไม่ใช่ยามค่ำคืนไม่เบื่อหรอ จบแล้วไรนี่ปกติสุดแล้วเดี๋ยวทำไมมันดูเหมือนกับแบบว่าของพี่มันไม่ค่อยน่าตื่นเต้นเลยวะคอลเลกชันโอ้โหที่จริงเราเหลือเยอะเลยเนี่ยเรายังอุ้ยแถมมันมีอีกฉากจบหนึ่งด้วยฉากจบนี้คือยังไม่เคยเจอเดี๋ยวผมค่อยมาเก็บแล้วกันเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนเกมก่อนเดี๋ยวผมจะไปวาโล ละครับ